ครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม สวัสดีพี่น้อง FC อ้อยยักษ์เขียว หรือว่า FC การเฮ็ดอ้อยแบบชีวิตคิดไปเรื่อยของลุงชวนนะครับ มื้อนี้ลุงชวนมายืนอยู่ในป่าอ้อยเหลืองบราซิลนะครับ ซึ่งปลูกพร้อมกันกับอ้อยยักษ์เขียวที่เฮ็ดคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ยาวกว่าอย่างชัดเจน แต่ว่าข้อเสียของอ้อยเหลืองเนี่ยคือเอาง่ายๆเลย บ่ตั๋วบ่นั่นกันเลยพี่น้อง ให้เห็นเลย ระบบฮากมันบ่ดีพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเวลาเฮาโยก ระบบฮากมันบ่ดีนะครับ ระบบฮากมันน่าจะช้ากว่าลำต้นนะครับ จนกว่ามันจะใหญ่แล้วมันก็สิล้มง่าย ลุงชวนก็เลยมาเฮ็ดตามที่ลุงชวนเคยเว้าไว้ว่าวิธีการแก้อ้อยล้มก็คือเฮ็ดร่องคูแบบนี้นะครับเนี่ย ตอนนี้มันเป็นร่องคูให้พี่น้องได้เห็นแล้วนะครับ ก็คือร่องคูห่างกันประมาณ 50-60 เซนนะครับ ลุงชวนที่มันจับมัดให้มันเป็นแกนให้เบิ่งนะครับพี่น้อง โดยใช้แบบชีวิตคิดไปเรื่อยอีกนะครับ สายน้ำหยดที่มันฮ้างแล้วนะครับ ก็เอามานะครับ เอามาใช้ประโยชน์ จับใส่กันจังซี่นะครับพี่น้อง สี่อันนี่จับเรียงใส่กันจังซี่นะครับ ให้มันเป็นสี่ขา พอเป็นสี่ขาปุ๊บ เฮาก็ตั้งเลยนะครับ ตั้งว่าให้มันเที่ยง ให้มันได้ยันกันนะพี่น้อง ให้น้ำหนักมันอยู่กลางนะครับ เฮาก็เอาอันนี้หวบเลยครับ สองหอบสามหอบก็หวบไปเท่าที่เฮามีอันนี้นะครับ แต่จะให้ดีก็คือสามหอบนะครับ สามหอบมันจะตึงตึ๊บเลยพี่น้องเนี่ย มันจะตึงตึ๊บเลย เฮาก็มัดเลยนะครับ อันนี้บ่แก้เลยครับ อันนี้บ่มัดทบมวยเลย มัดตายโตไปเลยนะครับ เพื่อให้เขาเป็นแก่นก่อนนะครับ พอเฮ็ดเป็นแก่นได้แล้วนี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่คือแก่นมัน แก่นก็คือแกน บ่ให้มันโยกนะครับ มันจะล็อกกันไว้นะครับ ถ้าเฮามัดเทื่อเดียวแบบหลวมๆนะครับ มันสิไปนำกันเลยครับ มันสิคลายโตได้ แต่ว่าอันนี้ให้มันเป็นแก่น ซึ่งแก่นก็มีสี่อันที่จังลุงชวนเคยเว้าไว้นะครับ ว่าให้มันค้ำกันเป็นรูปหอระฆัง แล้วสุดท้ายนะครับ เฮาก็สิเอามา สายน้ำหยดที่มันเป็นเส้นยาวๆนะครับ เฮาอยากหวบกอใดใส่ก็ประมาณสี่กอนี่แหละครับ หวบเลยเนี่ยพี่น้อง หวบไว้นะครับ หวบไว้เพื่อบ่ให้มันแบะออกนะครับ แต่ว่าเฮ็ดสองทบ เฮ็ดสองอันไว้นะครับ เฮ็ดไว้จังซี่เลยนะครับ แล้วก็ม้วนแล้ว แต่ว่าต้องมัดทบมวยไว้เพื่อแก้นะครับ ตัวนี้เป็นหยังจึงต้องแก้ดุแท้ บางคนก็สิถามนะครับ สายน้ำหยดมันก็เฮ็ดบ่ยากนะครับ แค่นี้ก็มัดไว้ แก้เพื่อหยัง เพื่อเวลาเฮาสิลอกกาบพี่น้อง สมมุติว่าเฮามันอยากจะมาลอกกาบอีกนะครับ หรือว่าอ้อยพวกนี้นะครับ ที่มัน เฮาให้มันเอนมาแล้วแม่นบ่ ธรรมชาติอ้อยมันก็สิเอียงมาจังซี่ให้มันตรงนะครับ เฮามาเล็ง เอิ้นมาเล็งเข้านะครับ มาเล็งอันนี้เข้าให้มันน้อยกว่าเก่า เพื่อที่ให้มันมีความตึงกว่าเก่า เพื่อป้องกันการล้มนะครับ ตอนนี้บ่ทันฟ้าวตึง เพราะว่าอ้อยช่วงนี้ยอดมันอ่อน ถ้าเฮาตึงหลายๆนี่ยอดสิหักโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยพี่น้อง นี่คือหลักการที่ทฤษฎีที่ลุงชวนเคยเว้าอยู่ตลอดนะครับ แล้วเวลาเฮาสิดึงมานี่มันก็บ่ล้มเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ มันสิมีแกน แกนตัวนี้มันสิบังคับไว้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะบ่ทันแน่น เพราะว่าเฮามัดช่วงคอนี่ จังลุงชวนเว้าคลิปที่แล้วนะครับ หม่องนี้มันก็สิบวม ลำอ้อยหม่องนี้มันสิขยายโตขึ้น แล้วมันก็สิเฮ็ดให้เฮามัดแกนมันแน่นๆ นะครับ มันสิดิ้นบ่ได้ มันสิบ่สามารถขยับโตได้เลย แล้วอ้อยพวกนี้มันก็สิเป็นคดๆ รับจังซี่พี่น้อง รับเพื่อที่ธรรมชาติของมันเนาะ มันสิหาแสง ส่ำนี้ลุงชวนก็คิดว่าอยู่นะครับ นี่คือที่ลุงชวนเฮ็ดแล้วนะครับ อันนี้เป็นอ้อยเหลืองพี่น้อง มันต้องมีแกนนะครับพี่น้อง มาเบิ่งนี่ แกนเขาเอิ้นแกนใน ถ้าบ่มีแกนในเนี่ยล้มครับพี่น้อง รูดไปเลย รูดไปทั้งกอเลย ลองเบิ่งแล้ว ปีกายนี่เฮ็ดบ่ทัน บ่ได้เฮ็ดแกนแบบนี้ บ่ได้เฮ็ดดีปานนี้นะครับ ปีนี้จังใดก็ฝากพี่น้องคนติดตามนะครับ ว่าชีวิตคิดไปเรื่อยของลุงชวนเนี่ย มันสิได้ผลบ่สำหรับการป้องกันอ้อยล้มนะครับ ป้องกันอ้อยล้ม แต่ว่าต้องเฮ็ดแต่น้อยกว่านี้ก็ดีนะครับ อันนี้ลุงชวนเพิ่งแล้วสวนอินทผลัมก็เลยมาเฮ็ด ให้เฮ็ดได้ส่ำอ้อยยักษ์เขียวคลิปเมื่อวานนี้นะครับ คลิปที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เฮ็ดส่ำนั้นกำลังดีพี่น้อง เพราะว่าอ้อยมันสิบ่ทันได้เอียงออกนะครับ มันตรงๆ เฮาก็ดึงไว้เพื่อจะให้มันดัดตัวเองนะครับ ดัดตัวเองหาแสงมันจะได้โค้ง แล้วพอเฮาไปเล็งปั๊บเนี่ยมันสิตึง อันนี้คือลุงชวนคิดว่านะครับ พี่น้องท่านใดเห็นด้วยเห็นนำก็ทดลองเบิ่งนะครับ มันอาจจะเฮ็ดยากพี่น้อง แต่ว่ามันก็คุ้มค่านะครับ โดยเฉพาะอ้อยเหลืองบราซิลเนี่ยมันเป็นอ้อยที่คั้นน้ำได้พร้อม ลุงชวนก็เลยว่าอยากลองเอามันไว้โดนๆ ให้มันแก่ๆ นะครับ เพื่อจะเอาไปแปรรูปนะครับ เฮ็ดสารพัดผลิตภัณฑ์นะครับ โดยเฉพาะน้ำปานะ ลุงชวนก็ว่าอยากจะพัฒนาไปถึงปานนั้นนะครับ แล้วก็หีบ อาจจะมีหีบขายหน้าสวนอิหยังก็ว่าไป ซึ่งอ้อยยักษ์เขียว อ้อยยักษ์เขียวก็คืออ้อยเป็นส่งโรงงานไป อันนี้ก็ส่งโรงงานก็ได้ ให้ช้างก็ได้ หีบน้ำก็ได้ นี่คืออ้อยเหลืองบราซิล คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ก็ให้พี่น้องลองทบทวนเบิ่งว่ามันสิเป็นไปได้บ่ สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ อ้อยเหลืองลุงชวนก็จำหน่ายพันธุ์แล้วนะครับ ข้อละ 4 บาท 50 500 บาทขึ้นไปส่งฟรีกัน หรือที่มารับหน้าสวน ตัดให้เลยครับนี่ ให้ผู้ใดมารับนะครับ ตัดละ 2,500 บาท รับหน้าสวนตัดให้ขึ้นให้ครับผม ขอบคุณหลายที่ติดตามครับ สวัสดีครับ